วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้เป็นวันอาทิตย์วันพระเจ้านะครับ เรานมัสการพระเจ้าสูงสุดใน เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่และวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงชาวเราที่น่าฟังและน่าสนใจมาก ซึ่ง ตรงกับสถานการณ์ปัจจุบันวันนี้ อย่างใดอย่างนั้นเลยนะครับ ก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากประกาศกอาโมส อาโมสเขียนนะครับวันนี้บทที่แปดนะครับเพียงสั้นๆข้อสี่ถึงข้อเจ็ด แต่พูดสรุปง่ายๆ พระวาจาของพระเจ้าที่เตือนเราในวันนี้ ทั้ง สามบทนะครับแต่โดยเฉพาะเอาบทที่หนึ่งกับบท ที่สามพระวรสารจากลูกา บทที่สิบหกข้อหนึ่ง สิบสามนั้นสรุปเพียงคำเดียวเองนะครับจริงๆนั่นก็คือ ปราบคนโกง หรือว่าแจ้งเตือนคนโกง นี่แหละครับเป็นคำเดียวเท่านั้นให้เราจำทั้งอาทิตย์เรื่องเกี่ยวกับ คนโกง หรือว่าคอร์รัปชันนั่นเอง หรือภาษาที่ทันสมัย มากไปกว่านั้นในวันนี้เลยนะครับสถานการณ์บ้านเมืองของไทยเรานั้นก็คือ ให้เราปราบ คนที่ ให้ถุงขนม หรือว่าคนที่ช่วยหิ้วถุงขนม นี่แหละครับ ถุงขนมเราก็เข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าในสมัยนี้มันหมายถึงอะไร นะครับ เราก็พิจารณาวันนี้ คำที่พระเจ้าได้ เรียกว่าประนาม คนที่คดโกงโดยเฉพาะ คนที่ร่ำรวยมา จากบนหลังคนจนเอาเปรียบคนจน ฉะนั้น บุคคลเหล่านี้แหละพระเจ้าก็จะไม่ลืมเขาแน่ในการกระทำของเขาอย่างแน่นอน อาโมสเนี่ย ก็เตือนบุคคลเหล่านี้โดยเฉพาะ บรรดา นักธุรกิจค้าขายสมัยนั้นนะครับก็เหมือนกับสมัยนี้ ที่โกงตาชั่ง อันนี้นะครับเป็นวิธีการโกง ที่แค่แค่ว่าทำ ตาชั่งให้มันเล็กลง หรือว่าทำ ลูกตุ้มโกงน้ำหนัก และทั้งหลายทั้งปวงนั้นแหละก็โกงคนจน เขาคิดว่าเขาใช้เงินนี้ ซื้อคนจนได้ นะครับ เขาก็บอกว่าแค่โยนรองเท้าสานคู่หนึ่ง ให้มันในความขัดสนแล้วก็แลกเปลี่ยน กับการ เอาข้าวสาลีของเขามาที่เขาทำนามาด้วย หยาดเหงื่อต่างน้ำเนี่ยเขาก็ทำพวกนี้ แล้วเราก็คนที่ร่ำรวยเนี่ยเราลองมาเทียบ ในสถานการณ์ปัจจุบันเลยนะครับว่ามันอะไรเกิดขึ้น ก็จะเป็นแบบนี้แหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อเองก็ไม่อยากจะพูดถึงสถานภาพทางการบ้านการเมืองในบ้านของเรา ผู้แทนราษฎรเนี่ยถ้าเราพิจารณากันเนี่ย ได้มาได้ตำแหน่งมาอย่างไร ในปัจจุบันนั้นเขาใช้เงินซื้อ ซื้อตำแหน่งทั้งนั้นแหละ ก็เรื่องเกี่ยวกับการโกงเนี่ยแหละแล้วก็ มากอบโกยเอาทีหลัง ไอ้คำที่พูดว่า เราเลือกคนไหนเขารวยแล้ว เขาอาจจะมาช่วยบ้านเรา แล้วก็อันนี้อย่าไปหวังนะครับคนที่ยิ่งร่ำรวยแล้วร่ำรวยอีกเขาก็อยากจะหาทาง ที่จะ กอบโกยมากยิ่งขึ้น อันนี้เราจะไปโทษไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องเงินทองนั้นเนี่ย มันอันตราย มันมีทั้งประโยชน์และโทษ นะครับ ฉะนั้นมีสองอย่างที่อันตรายมากในสังคมนะครับ หนึ่งเรื่องเงินทองสองอำนาจ ไม่รู้ตั้งแต่มนุษย์ตั้งมีมนุษยชาติมาเนี่ยมันก็จะเป็น เรื่องนี้ นะครับส่วนในพระวรสารในวันนี้ก็เป็นแบบเดียวกัน เป็นนิทาน ที่นิทานอุปมาที่พระเยซูเจ้าได้เล่าให้ฟัง ถึงเรื่องผู้จัดการที่ฉลาด นะครับที่เศรษฐีได้มอบหมายให้เขาจัดการเรื่องนู้นเรื่องนี้ในการดูแล ทรัพย์สินบริษัทต่างๆเขาก็โกงแหละ เมื่อโกงเสร็จแล้วกำลังจะถูกตรวจสอบ นะเขาทำไงเขาก็เรียก บุคคลบริวารมานะครับมาบอกเอ้ยช่วยแก้ แก้เรียกว่าแก้ใบเสร็จหน่อย ว่าเรื่องราวนี้พระเยซูเจ้าก็เล่าให้ฟังนะครับถ้าใครเคยเคยโกงอะไรมาก็แก้ใบเสร็จกัน นะครับเขาเรียกว่าตกแต่งบัญชีกันใหม่ แต่พระเยซูเจ้าก็เล่าให้ฟังนะครับว่า คนพวกนี้เนี่ยทุจริตผู้จัดการคนนี้ ทุจริตฉลาดมาก ที่เขาต้องแก้แบบนี้เพราะเขาก็กลัวไง กลัวตกงาน เมื่อตกงานจะไปทำอะไรล่ะ นะครับจะไปไถนาหรือก็ ไม่มีแรงทำ จะไปขอทานก็อายเขา นะครับคำนี้แหละพ่ออ่าชอบมากที่ผู้จัดการคนนี้มันฉลาดจริงๆมันบอกว่าฉันจะทำอะไรดีนายจะไล่ฉันออกอยู่แล้วเนี่ย นะจะไปขุดดินก็ทำไม่ไหวจะไปขอทานก็อายเขา อันนี้แหละ เราก็เลยเห็นว่า คำสอนจริงๆที่พระองค์ต้องการจะสอนเนี่ยไม่ใช่ชื่นชมไอ้คนนี้มันฉลาดแกมโกงนะครับไม่ได้ชื่นชม แต่ว่าใช้ความฉลาดในทางที่ผิด ในทางที่ผิดเลย ฉะนั้นพระเจ้าประทานสติปัญญาประทานอะไรให้กับเราเนี่ย เราต้องไต่ตองว่าอะไรเนี่ยก็คือคุณค่าที่แท้จริงในชีวิตของเรา นะครับเราเลือกอะไร ในสรุปพระวรสารวันนี้ก็อยากจะย้ำเตือนนะครับ เราจะรับใช้พระเจ้า และรับใช้เงินทองเนี่ย เทียม คู่เทียบเทียบคู่กันไปเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับมันต้องอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับวันนี้พ่อเองก็ไม่ได้อธิบายอะไรมากมาย แต่ว่าก็เอารูปมากมายทีเดียวโดยเฉพาะในศาสนาจักร โดยเฉพาะในยุคของพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับ ก็พระองค์ก็เริ่มต้นก็คือปราบโกง พระองค์ก็ต้องการที่จะ เรียกว่า เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนในศาสนาจักร คล้ายๆว่าทำความสะอาดใต้พรม แม้ในศาสนาจักรเนี่ยก็หนีไม่พ้นหรอกนะครับ พ่อไม่ได้พูดถึงพูดถึงทั่วไปนะครับเรื่องเงินทองเนี่ย มันไม่เข้าใครออกใครในทุกสถานภาพ ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรเนี่ย คนเราถ้าบางที จนเนี่ยเราก็อยากจะรวยเมื่อรวยแล้วเราก็ก่อนที่จะรวยเราก็สัญญานู่นสัญญานี่สัญญาสารพัด นะครับแต่พอรวยขึ้นมาจริงๆยาก เพราะว่าอำนาจของเงินนี่มัน มัน มันซื้อได้หมด นะครับวันนี้ก็ไม่ต้องอธิบายมากมายทีเดียว วันนี้จึงเอาภาพการ์ตูนล้อเลียน เกี่ยวกับพระสันตะปาปาฟรานซิสมาให้ดูก็แล้วกัน นะครับที่พระองค์นั้นถือไม้ขวาด ก็หมายความว่าต้อง เรื่องนี้ก่อน หลายคนก็บูชาเงินทองเป็นพระเจ้าไป นะครับ วันนี้ก็เอารูปภาพเหล่านี้แล้วพระสันตะปาปาฟรานซิสเนี่ยโดยเฉพาะ แม้พระสันตะปาปาเลโอเนี่ย ก็ทำให้ดูเป็นแบบอย่าง ไม่ใช่พูดอย่างเดียวไม่ใช่เป็นบุคคลที่ดีแต่พูด นะครับฉะนั้นพระองค์ก็เป็นแบบอย่างอยู่เคียงข้างคนยากจน วันนี้น่าจะเตือนใจหลายต่อหลายบุคคลทีเดียวนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ความยุติธรรมในสังคม วันนี้พ่อก็อยากจะเล่าอันหนึ่งก็แล้วกัน นะครับก็ เงินทองนั้นจำเป็น นะครับแต่ว่าการใช้เงินทองนี่สิคืออะไร พระเจ้าเป็นเจ้าของทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คนที่มีเงินมีทองนี้เป็น เราต้องคิดว่าพระเจ้าฝากเอาไว้แล้วเราบริหารจัดการอย่างไรด้วยความรับผิดชอบนะครับ คำว่าเงินเนี่ยน่าสนใจนะครับ เงินนี้ ไม่ว่าสกุลใดๆก็แล้วแต่ ภาษาอังกฤษเนี่ยใครๆก็รู้ คนไม่ได้เรียนมาก็รู้ เขาเรียกว่า money เมื่อมาพิจารณาถึงคำว่า money เนี่ยหรือว่าเงินเนี่ยน่าสนใจนะครับ มีที่มาที่ไป ทาง เรียกว่าทางเรื่องเล่านะครับ เทพเจ้าองค์หนึ่ง เทพ เทพีก็แล้วกันนะครับเป็นเป็นเรียกว่า ภรรยาของเทพ จูปิเตอร์จูปิเตอร์นี่เทพที่ยิ่งใหญ่มากของโรมันนะครับหรือกรีก และเขามี ภรรยาที่ชื่อเทพี จูโน่ จูโน่นี่เหมือนกับว่าเป็น ราชินีแห่งราชินีเทพเจ้าเลยนะครับในยุคนั้น ทีนี้ในที่กรุงโรมเนี่ย เขาก็มีวิหารอันหนึ่งของเทพีองค์เนี้ย จูโน่เนี่ย นะครับ และคนเดินผ่านไปผ่านมาก็ต้องทำบุญโดยโยนเหรียญ เหรียญเงินเหรียญทองเหรียญมีค่าเหรียญกระสาบเนี่ย เข้าไป ในนั้น จนกองพเนินเลย ทีนี้ ก็มีโจรเนี่ยคิดจะปล้น ปล้นวิหารเนี่ย เขาก็เลยมากันตอนกลางคืนแอบมา แต่หารู้ไม่ว่า แม้ว่าเรียกว่ารปรปภสมัยนั้นนะครับยามนั่นแหละนอนหลับไปแต่จูโน่ฉลาด อะไรครับ ที่ฉลาดก็เพราะว่า เขาเลี้ยง ผู้ปกป้อง วิหารนี้ไว้นั่นคืออะไรทราบไหมห่าน ฉะนั้นเวลาโจรพวกนี้มา เขาก็เลย อ่า จะปล้นแต่ห่านมันร้อง <laughs> ก็เลยโจรพวกนี้ถูกจับทั้งหมด นะครับนี่เป็นเรื่องเล่า ฉะนั้น จูโน่เนี่ย เขาจึงมีชื่อ เติมมาในเหรียญตั้งแต่นั้นมาเขาเลยทำเหรียญกระสาบเนี่ยเงินทองที่ใช้เนี่ยเขาก็เลยเรียกว่า จูโน่โมเนตา คำว่าโมเนตาเนี่ย มันก็เลยแปลงแปลว่า money ก็แปลว่าเงิน แต่จริงๆแล้วคำว่าโมเนตาเนี่ยมันแปลว่า สัญญาณเตือนภัยอันนี้น่าสนใจนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า warning สัญญาณเตือนภัย นี่แหละ จึงเป็นข้อคิดสำหรับเราในวันนี้นะครับว่า ห่านเนี่ย ก็คือว่ามันเตือนเลยทำให้เกิดคำว่าโมเนตาโมเนตาจึงแปลว่า money money ก็เงินการมีเงินมีทองนั้นก็เป็นสัญญาณเตือนภัยด้วย ว่ามันมีประโยชน์และมีโทษมหันต์ทีเดียว ถ้าเราบริหารจัดการไม่ถูกนะครับ จึงเก็บมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ เป็นวันที่เราฉลองนักบุญแมทธิวอัครสาวกแมทธิวนี่หรือว่าเลเลวีเนี่ย ก็ต้องมีความรู้คงจะเบื่อหน่ายกับเรื่องกฎเกณฑ์อะไรมากมายสมัยนั้นก็เลยไป เป็นคนเก็บภาษีของโรมันคนก็เลยเกลียดเพราะว่ารวยมากแล้วเขาก็เชื่อว่าการเก็บภาษีนั้นก็คงที่ว่าไปรีดไถประชาชน นะครับเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ย ก็เชื่อว่านะครับว่า แมทธิวเนี่ย คงจะเอือมละอามาก วันหนึ่งพระเยซูเจ้าไปเรียกว่าตามเรามาเถอะพระเยซูเจ้าสงสารดูในตาเขาเขาทิ้งทุกอย่างแล้วก็ไป วันนี้ก็ขอนักบุญแมทธิวได้ช่วยเราให้เห็นคุณค่าแต่พ่อบอกในวันนี้เลย เรานั้นโดยเฉพาะชาวไทยอ่ะ ไม่ต้องกลัวที่จะอดตายหรอก เพราะประชาชนไทยนั้นประเทศไทยเรานั้น มีทรัพย์สินอุดมสมบูรณ์ อันนี้ไม่ต้องพูดซ้ำไปซ้ำมาเขาถึงเรียกแผ่นดินทอง นะครับแต่ว่าเรา เป็นถือว่าเป็นความโชคดีที่สุดในประเทศไทยของเรา แต่ขณะเดียวกันประเทศไทยของเราก็โชคร้ายที่สุด เพราะว่า โกงกินคอร์รัปชันอันนี้โชคร้าย มีคนเขาพูดกันเยอะแยะแล้วถ้าไม่มีพวกโกงกินน่ะป่านนี้ถนนทุกสายในประเทศไทยมันทำด้วยทองคำแล้วล่ะ นะครับแต่เนื่องจากว่า โกงจากคนกลุ่มน้อย เราก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับอันตรายมากแต่ทุกคนน่ะถ้าจะอยู่กันจริงๆเรามีกินมีอยู่เพราะพระเจ้าไม่ปล่อยให้เราอดตาย อาหารประจำวันโปรดประทานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้นะครับในวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับพี่น้องคริสตชนที่ร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมในวันพระเจ้า และที่มาร่วมพิธีบูชาขอบคุณนะครับพ่อภาวนาตามจุดประสงค์ต่างๆมากมายทีเดียวสำหรับประเทศชาติบ้านเมืองของเรา นะครับสำหรับคนที่โกงกินคอร์รัปชันที่ชอบถือถุงขนมหรือรับถุงขนมเนี่ย ให้เราคิดถึงศักดิ์ศรี ของเราเองขอพระเจ้าเป็นผู้เปลี่ยนเปลี่ยนใจพวกนั้นแบบเปลี่ยนนักบุญแมทธิวนะครับและพ่อก็ถวายบูชาในวันนี้สำหรับผู้ที่ ใช้ชื่อนักบุญแมทธิวทุกคนโดยเฉพาะสำหรับน้องวินนะครับวสิน น้องน้องวินนะครับมานะสรางกูล นะครับแล้วก็ภาวนาสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน และโดยเฉพาะ ภาวนาให้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตติกรจงวิสารนะครับที่วันเกิดในวันนี้ และก็ภาวนาสำหรับผู้ที่เกิดในวันนี้ทุกคนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับกันยายนและผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนทุกท่าน นอกนั้นก็ภาวนาสำหรับคนยากจนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ นะครับขอให้ได้รับความยุติธรรมคืนมาขอพระเจ้าเป็นผู้จัดการเรื่องนี้นะครับแล้วนอกนั้นจุดประสงค์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการจะภาวนาในวันนี้ ขอให้เรานมัสการสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันในวันอาทิตย์วันพระเจ้าวันนี้ อาเมน